ค่ะ คอนเทนต์วันนี้นะคะ บอกเลยว่าน่ารักมากและน่าดีใจมากนะคะ ชื่อหัวข้อว่าไพ่กองไหนที่จะได้พบคนรักเก่าหรือแฟนเก่านะคะไพ่กองไหนที่จะได้พบคนรักเก่าหรือแฟนเก่านะคะ เลือกเลยค่ะ 1 2 3 ตั้งสมาธิให้ดีนะคะ 1 2 3 เลือกเลยค่ะ โอเค เรามาดูกันนะคะว่าไพ่กองไหนที่จะได้พบรักคนรักเก่าหมายถึงว่าได้พบคนรักเก่าแล้วคือได้เจอกันแหละ เจอกันแบบบังเอิญก็ได้ ไม่บังเอิญก็ได้นะคะ มาดูกองที่หนึ่งเลยจ้ะกองที่หนึ่งโอ้ยอุ๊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 ยอ่ะกองที่หนึ่งค่ะ happy ending มาก happy ending มากเลย บอกเลยว่าไพ่กองที่หนึ่งนะคะ คุณมีโอกาสได้พบคนรักเก่านะ คุณมีโอกาสได้พบคนรักเก่านะคะ โดยบังเอิญหรือการที่เขาตั้งใจจะมาหา คุณจะมีโอกาสได้พบคนรักเก่าแน่นอน1,000,000%ค่ะ1,000,000%เลย คุณได้พบรักเก่าแน่นอนหมายถึงว่าคนรักเก่านะคะ มาดูกองที่สองนะคะ ว่าจะได้เจอไหมอุ๊ยว้ายฮัลโหลอุ๊ยกองเนี้ยเขาตั้งใจมาเลยค่ะ กองที่สองอ่ะเขาตั้งใจมาเลย คุณจะได้พบคนรักเก่านะคะ เขาจะแวะเวียนมาหาคุณนะคะ บอกเลยเขาตั้งใจที่จะมาหาคุณเลยค่ะ ดีใจด้วยเนาะนะคะ คือเขาตั้งใจมาเลยนะคะ แต่กองแรกประมาณว่าเหมือนแบบเหมือนจะตั้งใจหรือบังเอิญเจอกันประมาณนี้ค่ะ มากองที่สามกองที่สามจะได้เจอไหมกองที่สามจะได้เจอพบรักเก่าไหมโอ้ยขอโทษนะคะสำหรับคนที่ได้กองที่สามคุณไม่ได้มีโอกาสได้เจอคนรักเก่านะคะ เพราะเขาก็ไปแล้วนะคะ คุณจะไม่มีโอกาสได้เจอคนรักเก่านะ จะไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญเจอกันหรือเขาตั้งใจมานะคะ ไม่ได้เจอค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดหัวใจนะคะ แล้วอย่าลืมกดคอมเมนต์นะคะ ว่าพวกคุณได้อะไรนะ แล้วเดี๋ยวพี่โอเล็กนะคะ จะมีคอนเทนต์ดีๆมาให้อีกนะคะ ขอบคุณค่ะ